สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดใจถึงใจวัน อยู่บำรุงโพสต์ให้กำลังใจเสก โลโซหลังโดนจำคุก2 ปี 18 เดือนจากกรณีศาลฎีกาไม่อนุญาตฎีกาคดีจำคุกร็อกสตาร์คนดังเสก โลโซ เป็นเวลา2 ปี 18 เดือนไม่รอลงอาญาคดีเสพยาและต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อปี 60 โดยก่อนวันศาลฎีกาพิจารณาคดีเสก โลโซเพิ่งโพสต์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นซึ่งล่าสุดในวัน อยู่บำรุงสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยได้โพสต์คลิปที่เสก โลโซจับกีตาร์แต่งเพลงให้วัน อยู่บำรุงพร้อมโพสต์ข้อความให้กำลังใจว่าศาลฎีกาพิพากษาจำคุกเสก โลโซ2 ปี 18 เดือนไม่รอลงอาญา #ขอส่งกำลังใจให้เพื่อนเสกครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ